ครับที่นี่หน้าตาดไผ่นะครับ นี่เช้าวันที่ 7 ตุลาคมนะครับ หน้าตาดไผ่บ้านสำโรงหมู่ที่ 1ตำบลยางท่าแจ้ง โกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับ นี่แหละครับปี 2564 ขาดมองนี้นะครับ จามจุรีตรงนี้นะครับ นี่ผมก็ เชิญนะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ เข้ามาในช่อง YouTube ของผอ.เผิ่งนะครับ นี่เป็นบรรยากาศย่ำเสานะครับนี่ ทาง แจ้งยาหล่นนะครับมื้อนี้ พายุโคอิโนะนะครับ ได้เป็นไต้ฝุ่นนะครับเข้ามายังประเทศไทยนะครับก็ เฮาอยู่อีสานตอนกลางนะครับนี่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็มีผลกระทบแน่เล็กน้อยนะฟ้ากำลังครึ้มนะครับของเสาร์วันที่ 7 นะครับเพื่อนๆนี่เป็นหนองอีเลิงนะครับนี่ของบ้านท่าบ้านสำโรงครับ ครับ นี่ก็เป็น ทุ่งนานะครับยกนี่หนองขีบ่แจ้งนะครับนี่ของบ้านสำโรงของเฮานะครับ หมู่ที่ 1ตำบลยางท่าแจ้งโกสุมพิสัยมหาสารคามครับพอมองเหลียวบางข้างในพูนนะครับนกกำลังหากินหอยครับนี่บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ท้องฟ้านะครับกำลังมืดครึ้มฝนก็คงจะลงเม็ดนะครับ เราก็ได้ถือโอกาสมาถ่าย YouTube นะครับ นำข้อมูลนะครับมาฝากกับ เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ มากับหมากับน้องขิงครับมื้อนี้ติดลมไม่พร้อมขิง ขิง ครับน้องขิงนะครับหมาพันธุ์บีเกิลของผมนะครับนี่ เขาอยากจะมาเที่ยวนะครับ นี่เป็นบ้านสำโรงนะครับ ทุกท่านนะครับ บ้านสำโรงนะครับที่อยู่ติดริมฝั่งชีครับ น้ำซีเป็นไหนนะครับ หลายคนนะครับ ตั้งคำถามนะครับว่า น้ำซีลดนะครับ นี่ดูนะครับ แม่น้ำชีนะครับผมยืนอยู่บนถนนนะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำซีนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเรืออยู่จุดนั้นนะครับ นี่สานี่เป็นสาพญธงนะครับ นี่พญบนเทียงศรีดามาศนะครับ เขาปีนี้นะครับเพราะถ้าถือฝนงามคักครับนี่ ใส่ปุ๋ยเขางามนะครับ ปีใดถ้าเขางามๆในเพิ่นว่าน้ำจะท่วมนะครับนั่นเนื่องจากว่าฝนนี่มีไนโตรเจนนะครับ เป็นธาตุอาหารของพืชนี่เยอะนะครับเฮ็ดให้ต้นเขาเนี่ยครับ ไปเล่งรากครับเฮ็ดให้งามนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ นี่ กระทั่งไปขอนแก่นนะครับ นี่ทุกคนนะครับ วันนี้เราถือว่าเราเอาบรรยากาศธรรมชาตินะครับ มาฝากกับทุกคนนะครับ เพื่อจะได้ เป็น แนวสบายหูสบายตาวันหยุดนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับสำหรับผมนะครับต้อง เป็นวันที่ 7 นะครับ <laughs> เป็น 7 วันนะครับ ของการเกษียณอายุราชการครับ ออกมาเข้ามาถ่าย ภาพนะครับ ถ่ายทำนะครับให้กับ เพื่อนๆนะครับได้ รับทราบข้อมูลนะครับ ได้รับทราบ เหตุการณ์ต่างๆนะครับนี่เป็นช่อง YouTube ที่เรานำเสนอ ช่องผอ.เผิ่งนะครับผอพึ่งออ่างจุดนะครับ แล้วก็เผิงครับ ไม่ใช่พึ่งนะครับ เผิงครับ ครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ เอาไว้ติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ